ผู้สื่อข่าวรายงานว่ามีอดีตพยาบาลสาวได้ลาออกจากการทำงานกลับบ้านเพื่อมาทำการเกษตรผสมผสาน ซึ่งสามารถสร้างรายได้ให้กับตนเองและครอบครัวในช่วงการแพร่ระบาดของโควิด -19 ได้เป็นอย่างดี ดังนั้นจึงลงพื้นที่ไปที่บ้านเลขที่ 252 บ้านโนนสำราญหมู่ที่ 5 ตำบลกุดสิมคุ้มใหม่ อำเภอเขาวง จังหวัดกาฬสินธุ์ ซึ่งเป็นบ้านของนางสาวธัญรักษ์ มหัทธนยศวรรณ อายุ 41 ปี ซึ่งเป็นอดีตพยาบาลที่ลาออกมาทำการเกษตรและเปิดฟาร์มเพื่อการเกษตร
ทั้งหมดในฟาร์มมีประมาณกี่ตัว
ชื่อพรเจริญฟาร์ม โดยนางสาวธัญลักษณ์ได้ให้ข้อมูลว่าก่อนหน้านี้ตนเองทำงานเป็นพยาบาลโรงพยาบาลแห่งหนึ่งในจังหวัดชลบุรี ซึ่งในระหว่างที่ยังทำงานประจำอยู่ก็ได้ลองลงมือทำการเกษตร โดยปลูกพืชก่อนเป็นอันดับแรกเช่น ปลูกกล้วย ปลูกผักหวาน ปลูกไผ่สายพันธุ์ต่างๆ ประมาณ 2 ปี พบว่าการปลูกพืชอย่างเดียวยังไม่ตอบโจทย์ และรายได้ที่เข้ามายังน้อยมาก ทั้งนี้ที่ผ่านมาเคยศึกษาการเลี้ยงไก่ดำ เชื่อว่าจะสามารถสร้างรายได้ให้กับตนเองได้อย่างแน่นอน อีกทั้งหลังจากที่ทำงานมาหลายปี ตนเองรู้สึกว่าเหนื่อยแล้วกับการทำงานที่กำลังทำอยู่ ประกอบกับเป็นคนที่ชอบเรื่องการเกษตรอยู่แล้ว จึงตัดสินใจลาออกจากงานกลับมาทำการเกษตรแบบผสมผสานอย่างแท้จริงที่บ้าน ด้านนางสาวธัญลักษณ์กล่าวอีกว่าสำหรับการทำการเกษตรแบบผสมผสานและเลี้ยงสัตว์ที่ทำอยู่นั้น นอกจากจะเป็นการสร้างอาชีพให้กับตนเองมีงานทำในช่วงการแพร่ระบาดของโควิด -19 แล้ว อาชีพนี้ยังลดความเสี่ยงในการทำงานในสถานที่ที่มีคนแออัดด้วย อีกทั้งยังสามารถสร้างรายได้ให้ตนเองและครอบครัว สู้ภัยโควิด -19 เฉลี่ยประมาณ 100,000 บาทต่อเดือน ซึ่งหลังจากหักค่าใช้จ่ายแล้วจะเหลือเงินเก็บเดือนละประมาณ 70,000 ถึง 80,000 บาท ถือว่าเป็นรายได้ที่มากพอสมควรในช่วงเศรษฐกิจแบบนี้ ซึ่งเห็นว่าอาชีพการเกษตรนั้นยังมีเสน่ห์ มีอนาคต และสามารถสร้างรายได้แบบยั่งยืน เฉพาะในยุคการระบาดหากเปลี่ยนวิถีคิดอย่างไรก็ตามสำหรับท่านที่ต้องการสอบถามหรือว่าต้องการเข้ามาเยี่ยมชมฟาร์ม ก็สามารถสอบถามได้ทาง Facebook ไก่ดำไก่บ้านพรเจริญฟาร์ม หรือสอบถามได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 097 082 1444
มาก่อนครับ
อ๋อทำพืชมาก่อนค่ะ2 ปีค่ะ พอทำพืชปลูกไผ่ปลูกผักหวานปลูกกล้วยค่ะ แต่ว่ายังไม่ได้ตอบโจทย์ในเรื่องของรายรับเข้ามาในสวนในฟาร์มอะค่ะก็เลยศึกษาเรื่องการเลี้ยงไก่ดำค่ะ
แล้วก่อนที่จะมาทำเกษตรเราเคยทำงานเกี่ยวกับอะไรมาก่อนหรือเปล่าครับหรือว่าเริ่มต้นลงมือเลย
ทำงานที่ชลบุรีค่ะแล้วก็ตอนช่วงที่ทำงานก็คือว่าวันหยุดก็กลับมาทำสวนนะคะ ไปไปมามาอยู่อย่างนี้ประมาณ2 ปีค่ะ
แล้วตอนนี้การเลี้ยงไก่ตอบโจทย์เรามากน้อยแค่ไหนครับ
การเลี้ยงไก่ คือเป็นรายได้หลักของฟาร์มเลยค่ะตอนนี้
ยังไงบ้าง
สำคัญเรื่องในเรื่องของการวางแผนในการทำงานค่ะ คือในฟาร์มต้องบอกก่อนว่ามีคนแค่3 คน แต่งานมันเยอะคือเราต้องวางแผนให้ถูกค่ะว่าเราเช้าเนี่ยตื่นเช้ามาเราต้องทำไก่ก่อน ไก่มันไม่ได้ทำทั้งวัน ก็คือว่า หลังจากทำไก่เราจะมีเวลาว่าง เราก็มาดูด้วง ดูหนู ตอนเย็น พอตอนเย็นปุ๊บ เราก็มาให้อาหารไก่อีกครั้งหนึ่งค่ะ
แล้วรายได้เฉลี่ยต่อเดือน
ยังมีเวลาว่าง
อยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ครับ หลังจากที่หักค่าใช้จ่ายต่างๆแล้ว
รายได้รวมอยู่ที่แสนกว่าบาทค่ะ หักแล้วก็ เหลืออยู่ประมาณ7-8 หมื่นนะคะ ประมาณนี้ค่ะ
ก็คือต้นทุนไม่เยอะ แต่ก็คือสามารถสร้างกำไรแล้วก็พึ่งพาตัวเองได้ใช่ไหมครับ
พึ่งพาได้ค่ะ
แล้วสำหรับท่านที่ต้องการอยากจะศึกษาข้อมูลหรือว่าต้องการมาเยี่ยมชมเนี่ยเรา
สามารถเลี้ยงตัวเองได้
ยินดีที่จะให้ข้อมูลหรือว่าให้คำแนะนำได้ไหมครับ
ให้คำแนะนำได้ค่ะ ถ้าใครสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้เลยค่ะ เบอร์ 0970821444 ค่ะ